สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าวิน ครับก็กลับมาพบกับรายการเข้าวินใน episode นี้นะครับ ก็ episode นี้ อัดไว้นานพอสมควรแล้วนะครับก็เท่าที่เห็น flow ของรายการก็จะพอเห็นว่าเริ่มเอา <laughs> คอนเทนต์ที่อัดไว้นานมาออกอยู่เรื่อยๆนะครับ ย้อนหลังไปนิดนึงนะครับ เมื่อ 2019 18 ปลายปีนะครับผมไป Certified Skill Instructor นะครับก็คือ สอนเรื่อง skill ของจักรยานของสมาคมจักรยานที่นี่นะครับซึ่งก็ได้เห็นแล้วก็ได้เข้าใจมากขึ้นถึง ความสำคัญนะครับของ skill ต่างๆในสำหรับนักไตร จริงๆก็สำหรับนักกีฬาทุกระดับแหละครับ ซึ่งจริงๆแล้วรายละเอียด เชิงลึกของการสอนเนี่ยจริงๆการแบ่งปันทางพอดแคสต์อาจจะไม่เห็นผลไม่เห็นภาพที่ชัดเจนเท่าไหร่นัก นะครับก็ เอาไว้ถ้ากลับเมืองไทยคิดว่าคงจะ ในช่วง2ปีที่ผ่านมาก็ได้ทำ คลินิกที่เกี่ยวข้องกับการทำ skill แบบนี้มาแล้วนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะ ได้เห็นจุดอ่อนของนักไตร หลายหลายท่านเลยล่ะครับคือจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาของนักไตรจริงๆนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ถูกฝึกซ้อมแบบการที่จะต้องอยู่ในกลุ่มนะครับเราโดยเฉพาะใน long course เนี่ย ซึ่งบ้านเราค่อนข้างที่จะ ถนัดแล้วก็มีความแพร่หลายในแง่ของประเภทและสนามการแข่งขันก็คือ long course ซึ่งไม่มีการ draft นะครับ ซึ่งทำให้ไม่ได้มีการฝึกซ้อมในเรื่องของ skill เท่าไหร่นัก episode นี้ก็จะเป็นการ แบ่งปันนะครับในเรื่องของ skill ของจักรยานที่สำคัญนะครับ ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นขอขอบคุณอย่างที่บอกครับทุกๆ episode จะขอบคุณทุกๆ follower ที่เพิ่มขึ้นนะครับใน Spotify หรือว่าในช่องทางอื่นๆรวมทั้งคอมเมนต์หรือว่าการรีวิวในพอดแคสต์นะครับ อย่างที่บอกว่ารายการเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับสิ่งเดียวที่ทำให้เรารู้สึกว่า เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ก็คือการที่ได้เห็น สิ่งที่เราพยายามแบ่งปันมันขยายไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็เชิญพบกับ การแบ่งปันในเรื่องของ skill จักรยานได้เลยครับ ครับวันนี้ก็จะพูด เอาใจนักไตรนิดนึงละกันนะครับในหัวข้อของ ในการปั่นจักรยานโดยเฉพาะยิ่งปั่นจักรยานในไตรกีฬานะครับ เท้าความนิดนึงเมื่อ2ปีที่แล้วผมได้ไป เรียนเป็น Certified Skill Instructor นะครับก็คือเป็นโค้ชที่สอนทางด้าน skill ของสมาคมจักรยาน ซึ่ง เหตุผลที่ไปเรียนเนี่ยเพราะว่าทาง Head of Education กับคุณเควินเดซ่าเนี่ย เขามาบรรยายให้สมาคมไตรฟังใน webinar ซึ่ง webinar นี้ก็คือเป็นการบรรยายออนไลน์ครับที่เป็นบรรยายสดแล้วก็ ในหัวข้อของการปั่นจักรยานในไตรกีฬาแล้วก็ผมก็ได้อีเมลติดต่อคุยกับท่านแล้วก็ เขาก็ส่งอีเมลมาสั้นๆว่า มา Certify จักรยานเลเวล2ไหมแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นเรื่อยๆจนที่ได้เรียน หลายๆคลาสของทางสมาคมจักรยานซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ การ เป็น Certified Skill Instructor หรือ CSI นะครับไม่ใช่ CSI ที่ ถ่ายรูปฆาตกรรมนะครับเป็นคนละ CSI คนละ CSI กัน ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเราก็พูดกันถึงเรื่อง นักไตรกีฬาซึ่ง จะไม่ค่อยได้ สนใจสิ่งนี้สักเท่าไหร่นักนะครับ ถ้าเราเห็นตารางซ้อมทั่วไปหรือว่าสิ่งที่เพื่อนๆเราซ้อมมันอยู่ หรือแม้กระทั่งนักกีฬาใหม่ที่มาเข้าตารางผมเนี่ย เมื่อดูตารางย้อนหลังสิ่งที่เรามักจะทำก็คือก็ปั่นยาว ด้วย effort ที่คงที่หรือ power ที่คงที่นะครับซะเยอะอาจจะมี คอร์ด interval บ้างแต่ว่าก็ค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของระยะเวลาที่มากขึ้น เพื่อสร้างฐาน aerobic ซะมากกว่านะครับ ซึ่งถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อซ้อมมันได้ประโยชน์ทั้งนั้น no matter what นะครับแต่เพียงแต่ว่าการที่เราจะได้ประโยชน์สูงสุดจาก เวลาที่เราไปซ้อมเยอะขนาดนี้เนี่ย มัน ก็ต้องเรียกว่า cost benefit ratio มันจะต้องสูงหน่อยครับ ทีนี้ สิ่งที่ผมเห็นที่มักจะขาดหายไป ในการซ้อมส่วนใหญ่อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น crit cross หรือว่า on off หรือว่า burst effort แม้กระทั่ง การปั่นโซนที่สูงขึ้นหลังจากที่ ปั่นยาว XX ชั่วโมง ซึ่งถ้าเป็นการลง detail เยอะๆก็จะเป็นอย่างเช่นปั่น ที่สูงกว่า110 FTP หลังจากที่ปั่นมาแล้ว 2,000 กิโลจูล อะไรประมาณนี้ซึ่งถามว่า มันจำเป็นไหมในสนามไตรกีฬามันจำเป็นนะครับเพราะว่า เรากำลัง พยายามที่จะสู้กับ aerobic endurance ที่เรามี ที่มันค่อยๆหายไป แต่ว่าในบางช่วงเราจำเป็นที่ต้องใช้ anaerobic power ในการ เร่งผ่านโค้ง เร่งแซง สู้ลมขึ้นเนิน อะไรก็ตามแล้วแต่ที่คอร์สมันให้มาเนี่ย การซ้อมการออกแบบมันก็จะไม่ใช่แค่ endurance อย่างเดียว แม้กระทั่งสนามที่ เรียบหรือว่า pancake flat เนี่ย มันก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ anaerobic power ในการซ้อมเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าได้ลองมองเห็นตารางซ้อมของตัวเองแล้วก็หลุดออกไปในทางที่ อยู่ในโซนแอโรบิกซะเยอะ ลองปรับนะครับในช่วงที่ เป็นช่วง build เนี่ยลองใส่พวก interval สั้นๆ short burst หรือว่าFTP work ลองรออย่าที่มันยาวขึ้นซะหน่อย ลงไปในตารางผมเชื่อว่า จะเห็น การพัฒนา ในสนามค่อนข้างชัดเจนนะครับ นั่นคือจุดหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับในตาราง และจุดหนึ่งที่เห็นใน percentage ที่สูงมากๆก็คือ ไม่ค่อยได้ซ้อม skill กัน พวกเรามักจะคิดว่า skill มันไม่สำคัญนะครับ ซึ่งทุกๆปีโดยเฉพาะ2-3 ปีหลังสุดที่กลับไปบรรยายเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะไม่ค่อยพลาดในทั้งคลินิกหรือแคมป์คือการ สอนจักรยานสอน skill จักรยาน ซึ่ง ทำมา 2-3 ครั้งก็ skill ก็ยังไม่เหมือนเดิมสักครั้งนะครับ เพราะว่า สถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้ skill เนี่ย มันมีเยอะมากจริงๆ อันนี้ขอยกตัวอย่างสั้นๆ ก็คงไม่สั้นก็ episode นี้ทั้ง episode นะครับ ก็คงจะ พูดถึง skill ซะเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คือคำพูดหนึ่ง ก่อนที่ไปยกตัวอย่างเนี่ย ที่ผมมักจะบอกนักกีฬาคือ safe ride is a good ride นะครับ ผมว่าทุกครั้งที่เราซ้อมกันนี่แหละ ถ้าเราไม่ใช่จริงๆ นักกีฬาอาชีพก็ด้วยซ้ำนะครับ เมื่อเราออกไปแล้วกลับมาครบ 32 เนี่ย คือเป็นการซ้อมที่ดีเรา เพราะว่า หนึ่งเราไม่ต้อง sideline ที่จะต้องพัก เพื่อที่จะไม่ได้ประโยชน์จากการซ้อมนะครับสองก็คือเรายังได้ทำงานกับชีวิตประจำวันของเราอยู่ งานอดิเรกของเราไม่กระทบ หน้าที่หลักของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรืองานนะครับ เพราะฉะนั้น safe ride is a good ride นะครับ ทีนี้ลองยกตัวอย่าง skill ที่คิดว่าบางคนคิดว่ามันไม่สำคัญนะครับ ผมชอบมาก ๆ เลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ 4 ปีมาแล้ว ทุกๆการบรรยายของเควินหรือว่าแลรี่หรือว่าใครก็ตามก็จะต้องยกตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือ cornering cornering คือการเข้าโค้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น slow speed หรือว่า high speed cornering คือการ การเลี้ยวเข้าโค้งเนี่ย ทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่สำคัญ มันไม่น่าจะมีเทคนิคอะไรเยอะแยะนะครับ การอ่าน line Apex เนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถ้าเราไม่มี cornering skill ที่ดีนะครับ เราจะเสียสมมติว่า เรามาที่ AV 35 นะครับ แล้วเราไม่มี skill ในการ เข้าโค้งที่ถูกต้องเนี่ย เราจะ เหยียบเบรกหรือโทษนะครับ เราจะเบรก แล้วก็ลดความเร็ว ลงไปเยอะ แล้วก็ใช้พลังงานมากขึ้นในการเร่งขึ้นไปให้ได้ AV 35 เท่าเดิม make sense ไหมครับ แต่ในขณะที่คนที่อ่านลายเป็นเข้า corner เป็น ถ่ายแรงเป็นเหยียบ บันไดถูก เขาจะเสียเวลาในการเร่งขึ้นมาให้เป็น 35 เนี่ย น้อยกว่า ตามที่พวกเราเก็บ เป็นสไลด์ของทางเควินนะครับ กว่าที่เราจะได้ top speed ก่อนเข้าโค้ง จนถึง top speed หลังจากหลุดจากโค้งเนี่ย ประมาณ 1-2 วิ เมื่อเทียบกันระหว่าง คนที่มี skill สูงๆ กับคนที่มี skill ในการเข้าโค้งไม่ค่อยแข็งแรงนัก ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมัน2วิเอง ลองนึกสภาพนะครับ หนึ่งในสนามที่ทุกคนจะมักจะพูดถึงก็คือ Ironman Texas มีโค้งอยู่ประมาณ 95 โค้ง ที่ turn จะต้อง turn ทั้งหมดเนี่ย นะครับ นี่คือคอร์สใหม่แล้วด้วยนะครับ คอร์สที่ขึ้น tollway 90 กว่าโค้ง 2 วินาที 180 ประมาณ 3-4 นาทีที่เราเสียเวลาไป เฮ้ย Ironman 3-4 นาทีนิดเดียว ถูก แต่อย่าลืมว่า 2 วินาทีที่เราจำเป็นจะต้องใช้ anaerobic หมายความว่าอย่าลืมนะครับว่าจังหวะที่เรา ขึ้นโยก หรือว่าจังหวะที่เราเร่งขึ้นไป ให้ได้ยิ่ง aggressive เท่าไหร่ เราก็ใช้พลังงานใน anaerobic zone มากขึ้นเท่านั้น นั่นนะคือถังน้ำมันที่เราจะใช้ นะอย่าลืมว่า โอเค Ironman เป็น aerobic ก็จริง แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ anaerobic โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเข้าโค้งออกจากโค้งนะครับ แล้วเรามีพลังงาน aerobic anaerobic เนี่ย จำกัด ถึงบอกว่าเราไม่เก็บไว้ใช้ในการขึ้นสะพาน ไม่ใช้ในการเร่ง แซงออกจาก draft zone ดีกว่าไหมนะครับ ในฐานะแพ็คหลัง 3 นาทีอาจจะไม่เยอะ แพ็คที่ลุ้นโพเดียม 3 นาทีนี่ ก็เกือบโลนะครับ พูดถึงในการวิ่งถูกต้องไหมครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว top pack ก็จะอยู่ประมาณ pace 5นะครับนี่ก็ครึ่งโลในการวิ่งแล้วนะครับ นั่นคือข้อได้เปรียบ ถ้าเราสามารถเก็บ 3 นาทีนั้นได้ อันนี้คือ cornering นี่คือ skill เดียวนะครับ Skill ที่ 2 ที่ คนมักจะไม่ค่อยได้ที่ผมสังเกตเห็นก็คือ emergency brake อย่าลืมว่า ใน สนาม Ironman โดยเฉพาะ สนาม long course ที่ปัจจุบันเนี้ย ค่อนข้างได้รับความนิยมสูง นะครับ เพราะว่า ด้วยการที่สนามมันมีทั่วไปนะครับ แล้วก็ แบรนด์ก็ค่อนข้างที่จะทำการตลาดได้ดี เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งโคน่าเอง ไอ้ rule draft rule เนี่ย draft zone ที่เรามีเนี่ย มันยังไม่เพียงพอสำหรับคอร์สทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นการทำ pack drive ride pack นี่สูงนะครับ เพราะว่า จำนวนผู้แข่งขันมันเยอะเกินกว่าที่ 180 โลจะรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวล้มกันถัง กระป๋องน้ำร่วง แล้วเราเป็นคนที่ตามมาด้วยความเร็ว 30 บวกขึ้นไปเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้เราสามารถจบการแข่งขันได้คือสิ่งที่เรียกว่า emergency brake อย่าลืมว่า road bike หรือว่าเสือหมอบเนี่ย แค่ยื่นมือไปหยิบเบรกก็ถึงแล้วนะครับ ไปหยิบเบรกนะครับ อาจจะได้ยินคำว่าเหยียบ ยื่นมือไปเหยียบเบรกก็คือแค่ยื่นนิ้วออกไปก็ถึงเบรกแล้ว แต่ในขณะที่ไตรกีฬาพวกอย่างพวกที่เราแข่งกันอยู่เนี่ยมันต้องใช้เตรียมล้มนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือก็เก็บของงอเข่า
extra step ก็คือ 1 ยก ตัวขึ้นมา 2 จับเบรกนะครับ ซึ่ง ถ้าไม่ได้มีการฝึก ไม่ได้มีการความเข้าใจให้มันเป็น auto reflex เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือก็เก็บของงอเข่าเตรียมล้มนะครับ ซึ่งก็ทำได้แค่นั้น แต่ถ้ามีการฝึกนะครับ การอ่านเข้าใจว่าโอเค เราใช้ step เท่านี้ การถ่ายน้ำหนัก โอเค ระยะเบรกมันจะมากกว่า เสือหมอบ แต่ ถ้าเรา react ได้เร็ว แล้วทำทุกอย่างให้เป็น reflex เนี่ย มันก็จะ save เราได้นะครับ การถ่ายน้ำหนัก การใช้เบรก ทั้ง 2 เบรกนะครับอย่าลืมว่า เขาไม่ได้มีเบรกหน้าไว้ ประดับจักรยานอย่างเดียวนะครับ จริงๆเบรกหน้ามีประสิทธิภาพมากกว่าเบรกหลังนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่ทุกๆทุกทุกแคมป์ทุกๆคลินิกจะต้องย้ำเรื่องนี้ว่าเบรกหน้ามีประสิทธิภาพมากกว่าเบรกหลังนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ นักกีฬามองข้ามไปนะครับ อีกจุดหนึ่งนอกเหนือจากเราไม่จำเป็นต้องเบรกทุกครั้งเมื่อเราเจออุปสรรคต่างๆนะครับ อย่างหนึ่งก็คือการ avoid obstacle อันนี้เป็นภาษาอังกฤษก็ หลบ สิ่งกีดขวางไม่ว่าจะเป็นหลุมกระป๋องน้ำ รอยถนนร้าวที่แตก ฝาปิดท่อนะครับ สิ่งหนึ่งในการทำก็คือการหลบของพวกนั้นน่ะ เราจะยกจักรยานเราขึ้นยังไง นะครับในจังหวะที่เราวิ่งมาแน่นอน 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เมื่อถึงจุดนั้นแล้วมันเบรกไม่ทันแล้วแต่มันก็จะมีวิธีที่จะ avoid มันได้เพื่อป้องกันถ้าภาษาไทยคงเรียกว่าล้อดุ้งใช่ไหมครับยังไงแก้ไขด้วยละกันถ้าผมพูดผิดนะครับ หรือว่ายางที่มันไม่ให้มันแตก ซึ่ง การแก้ไขตรงนี้เนี่ยมันก็เกิดจากการฝึกฝนเช่นกันนะครับ อย่าลืมว่าแค่ 2-3 ตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เห็น สิ่งที่เราเห็นในสนามแทบจะทุกสนามนั้นนะครับในสนามไตร ถัดมาก็คงจะเป็นเรื่องของ protecting zone ตัวเองคือหลายๆคน โดยเฉพาะ ไตรเนี่ย ในสนามที่คนเยอะๆนะครับถ้าได้มาไม่ว่าจะเป็นโคนาเท็กซัสก็ตามนะครับ ขึ้นข่าวปีที่แล้วอยู่นะครับว่าแบบ เฮ้ยมัน นี่ไม่ใช่ draft legal นะครับมาเป็นโซนเลยนะครับมาเป็นแบบเป็นฝูงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเข้าสู่ group ride โดยไม่รู้ตัวเนี่ยหลายๆคนจะไม่รู้ว่า โซนที่อันตรายแล้วแล้วเราจำเป็นที่จะต้องบอกเพื่อน ว่าเฮ้ย ใกล้ไปจะเป็นยังไงนะครับ หรือความรู้สึกที่ ขี่โดยที่มีคน ผ่านเราไปแบบ นิ้วเดียวหรือบางทีก็ สัมผัสกันอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้มีการซ้อมตรงนี้มันก็เกิดการ โลกนะครับใช้คำถูกไหมนะครับแพนิค แล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมเคยเห็นหลายๆท่านที่ไปซ้อมนะครับแล้วก็มีการแซงกันเกิดขึ้นในระยะกระชั้นแล้วก็ ค่อนข้างที่จะโวยวายแล้วก็บ่นนะครับ คือบางครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนั้นอะ bike skill ถ้าคุณแข็งแรงคุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยโซนนี้เป็นของเรา แล้วเราจะป้องกันยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ถูกมองข้ามไป ตอนนี้ลองย้อนกลับไปก็มี cornering skill ใช่ไหมครับ emergency braking นะครับ protective แล้วก็ avoid obstacle อันนี้แค่4นะครับ จริงๆแล้ว skill เนี่ยที่พวกเรามีในหลักสูตรของเราเนี่ยมีโอ้โห ประมาณ 70-80 skill ที่เราสามารถสอนได้นะครับซึ่งมันมีรวมกันทั้งเป็นเกมต่างๆนะครับเป็นเรื่องของ การ slow speed turn high speed turn touching picking up อะไรเงี้ยหลายๆอย่าง ที่ อาจจะไม่จำเป็นสำหรับนักไตรแต่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้เวลาของเรา ในการแข่งขันเนี่ยลดลงไป มากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าใครสนใจในเรื่องนี้ ก็ลองหลังไมค์มาคุยกันได้ หรือถ้ามีใครสนใจเพิ่มขึ้นเพิ่มเติม ก็จะพูดให้ฟังแล้วก็จะ point ไปหา resource ที่ มันเป็นตัวอย่างที่ดี ในการฝึก skill นะครับขอบคุณมากครับ ครับก็หวังว่า จะพอเข้าใจและเห็นภาพบ้างนะครับ อย่างที่บอกตอนต้นรายการว่า จริงๆมันจะต้องเป็นงานสอนโดยที่มีจักรยาน แล้วก็ได้มีการ แสดงให้ดูว่าทำยังไงนะครับ ซึ่งถ้ามีใครสนใจนะครับก็บอก แจ้งลองแจ้งมาหลังไมค์แล้วกันว่า ถ้ามีให้แจ้งด้วย จะได้ถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตที่วางแผนว่าจะกลับไปจัดก็ จะได้แจ้งก่อนนะครับเช่นเคยนะครับถ้า ท่านผู้ฟังว่างนะครับก็อยากจะ สละเวลาช่วยรบกวนสละเวลาไป รีวิวใน Apple iTunes นะครับ หรือว่ากด follower ใน Spotify แล้วก็ ถ้ากดไลค์ ในเพจใน Facebook ได้ก็ดีนะครับแล้วก็ subscribe ใน YouTube Channel ด้วยนะครับเพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับว่าเราทุกวันเสาร์เราจะมี Q&A นะครับแล้วก็ แม้ว่าจะพลาดเราก็ยังเอา มาปล่อยในรูปแบบของ podcast ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรข้อแนะนำข้อติชมนะครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางที่กล่าวไปข้างต้นรวมถึงอีเมลนะครับ podcast@lkrbkt.com แล้วผมกับหมอแป๊บก็จะพยายามตอบให้เร็วถ้าตอบไม่ได้เร็วก็จะเอามาออกรายการนะครับแต่จะแจ้งก่อนนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าหากมีปัญหาในกีฬาก็ถามมาแล้วเราจะแคะแงะแล้วแกะมันออกมา สำหรับ รายการเข้าวินใน episode นี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสวัสดีครับ